โรงเรียนเมืองศรีเทพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย นายกิติศักดิ์เพิ่มพูนพาณิชย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองศรีเทพ นางสาวเสาวนิช สิริวรินทร์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองศรีเทพ นางสมจิต กลิ่นหอม หัวหน้ากลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นางมารศรีตะกุดแจ่ม หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นางทับทิมผาสคู หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวจิราพรสุดสายเนตร หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ และนายทศพลศิลา หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ หากคุณคิดว่าการเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา เป็นการเรียนแบบจด จำ เขียน ให้คุณลืมความคิดนั้นไปได้เลย เพราะโรงเรียนเมืองศรีเทพ จัดการเรียนผ่านประสบการณ์จริง เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ ทดลอง สร้างสรรค์ และฝึกปฏิบัติ ซึ่งเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ หากว่าคุณเป็นคนชอบเรียนภาษา โรงเรียนเมืองศรีเทพของเราก็มีหลักสูตรภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ ที่มีครูผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา ที่จะสอนภาษาให้กับคุณอย่างเข้มข้น หากคุณเป็นคนชอบคิด ชอบทดลอง ทางโรงเรียนก็มีห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ที่มีอุปกรณ์ครบครัน ให้นักเรียนได้ลองศึกษา ค้นคว้า และลงมือปฏิบัติจริง และถ้านักเรียนชอบเทคโนโลยี โรงเรียนของเรามีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ที่เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรม สร้างงานกราฟิกดีไซน์ ตัดต่อวิดีโอ สามารถนำไปต่อยอดในการศึกษา และหารายได้ระหว่างเรียน หากคุณเป็นคนชอบเล่นกีฬา และมีความใฝ่ฝันจะเป็นนักกีฬา ต้องที่นี่ โรงเรียนเมืองศรีเทพ กิจกรรมการเรียนการสอนทางด้านกีฬา ไม่ว่าจะเป็น ฟุตบอล เปตอง วอลเลย์บอล บาสเกตบอล และอื่น ๆ ที่เน้นความรู้และทักษะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนเมืองศรีเทพ มีนักเรียนที่เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ กีฬาเปตองประเภทหญิงเดี่ยว และนักกีฬาเยาวชนจังหวัด ประเภทการแข่งขันฟุตซอล ซึ่งนักเรียนโรงเรียนเมืองศรีเทพ ได้ผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาเยาวชนของจังหวัด หากคุณชื่นชอบการทำอาหารทั้งไทยและเทศ โรงเรียนเมืองศรีเทพของเรา ก็มีหลักสูตรวิชาคหกรรมศาสตร์ ที่จะสอนในเรื่องของการทำอาหารและขนมไทย และที่สำคัญยังมีศูนย์ฝึกปฏิบัติอาชีพระหว่างเรียน ร้านมอคาเฟ่ที่นักเรียนจะได้รับการฝึกทักษะอาชีพ การชงกาแฟ เรียนรู้การทำบัญชี และยังต่อยอดไปเป็นอาชีพของตนเองได้อีกด้วย และถ้าคุณเป็นคนช่างคิด ช่างสร้างสรรค์ และสังเกต เราก็ยังมีหลักสูตรช่างอุตสาหกรรม ที่ฝึกสอนให้คุณได้ใช้เครื่องมือช่างต่างๆ และฝึกปฏิบัติจริง หากว่าคุณเป็นคนที่ชอบศิลปะ นาฏศิลป์ และมีดนตรีในหัวใจ โรงเรียนเมืองศรีเทพของเรายังมีวงโยธวาทิต และวงดนตรีลูกทุ่งเมืองศรีเทพ ที่เน้นการเรียนการสอนให้ฝึกปฏิบัติจริง และนำความรู้ทักษะไปต่อยอดได้ในอนาคต และถ้าหากคุณเป็นคนชอบคิดคำนวณด้านตัวเลข โรงเรียนของเราก็มีครูผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลข พร้อมที่จะถ่ายทอดวิชาให้กับผู้เรียนทุกคน หากคุณเป็นคนชอบประวัติศาสตร์ สังคม ชอบศึกษาโบราณคดี อดีต ย้อนรอยเวลา โรงเรียนเมืองศรีเทพ มีครูผู้สอนที่เชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ความรู้ พร้อมถ่ายทอดวิชาให้กับผู้เรียนทุกคน ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของวรรณกรรม วรรณคดี ภาษา โรงเรียนของเราก็มีครูผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะให้ความรู้กับคุณได้ นอกจากนี้ โรงเรียนเมืองศรีเทพยังมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่เป็นมาตรฐานสากล นั่นก็คือ หลักสูตรรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง หรือ IS สำหรับรางวัลของโรงเรียนที่ภาคภูมิใจ รางวัล OBEC QA โรงเรียนมาตรฐานสากล รางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปสั้น 1 วันกับการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของฉัน ภาคภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สำหรับงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 นั้น โรงเรียนเมืองศรีเทพ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแสดงตลกนักเรียนม.1 ถึง 6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ม.4 ถึง 6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดวงดนตรีสตริง ม.1 ถึง 6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพระบายสี ม.4 ถึง 6 และรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพ ประเพณีไทย ม.4 ถึง 6 ถึงเวลาแล้วที่เราจะร่วมสร้างอนาคตด้านการศึกษาไปด้วยกัน ฉะนั้นแล้วเราควรเริ่มที่โรงเรียนเมืองศรีเทพแห่งนี้ เพื่อเป็นคนดี มีความรู้มุ่งสู่มาตรฐานสากล